ฝันว่านอน เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ระยะนี้นะครับสิ่งต่างๆในชีวิตของท่านจะดำเนินไปอย่างเรื่อยๆ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนักนะครับ ท่านอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ เพราะว่าไม่ค่อยมีเรื่องราวสนุกสนานเข้ามาในชีวิตเท่าไหร่นะครับ อาจมีบางสิ่งบางอย่างทำให้ท่านต้องสับสนและมีความลังเลใจเกิดขึ้นนะครับ การงานช่วงนี้ก็ เหมาะกับงานเกี่ยวกับเรื่องบัญชีนะครับ เอกสารนะครับ ท่านอาจจะมีอารมณ์เบื่องานบ้างนะครับ แต่ก็ยังทนทำไปได้เรื่อยๆนะครับ เรื่องการเงินก็จะเป็นช่วงที่หมุนเงินอย่างแท้จริงนะครับ อาจจะ เข้าซ้ายจ่ายขวานะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ถือว่ามีปัญหารุนแรงอะไรนักนะครับ เพราะว่าท่านสามารถจัดการเรื่องการเงินต่างๆของท่านได้อยู่นะครับ เรื่องความรักนะครับจะเป็นช่วงที่ไม่ได้หวานแหววเท่าไหร่นักนะครับ ไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอหน้ากันเท่าไหร่นะครับ หรือบางคนก็คบกันแบบต่างคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองนะครับ อาจจะมาเจอกันนะครับ ไม่บ่อยนัก ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ท่านจะมีความอึดอัดใจนะครับ เบื่อหน่ายกับสถานการณ์รอบๆตัวที่เป็นอยู่นะครับ ในโครงการนะครับอาจจะมีการวางแผนหรือทำงานอะไรไว้นะครับ แต่ว่ายังไม่ค่อย พบกับความก้าวหน้าที่ชัดเจนนักนะครับ ในระยะนี้จำเป็นต้องใช้อดทนรอคอยไปก่อนนะครับ เพราะว่าเรื่องต่างๆอาจจะยังไม่เป็นไปตามที่ท่านคาดคิดเอาไว้นะครับ เรื่องการงานนะครับจะมีความล่าช้าเกิดขึ้นนะครับ เพราะปัจจัยจากบุคคลภายนอกที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งทำให้งานท่านช้าไปด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การเงินก็ถือว่าก็จะมีเงินเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยนะครับ แต่ก็ยังไม่ดีมากนะครับ ก็อย่าเพิ่งใช้เงินเยอะจนเกินไปนะครับ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาในการหมุนเงินได้ ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้นะครับโดยรวมก็จะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับเป็นไปได้ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักก็ได้นะครับเรื่องงานท่านอาจจะได้เริ่มงานใหม่จะได้รับการมอบหมายงานพิเศษเข้ามานะครับทำให้ต้องเรียนรู้งานนะครับเพื่อเพิ่มพูนทักษะประสบการณ์ในการทำงานของท่านเองนะครับเพราะว่าเจ้านายก็มองว่าประสบการณ์ท่านยังไม่แกร่งพอนะก็ต้องพัฒนากันไปนะครับการเงินก็จะมีเงินนะครับเข้ามานะครับอาจจะไม่ได้ตึงตัวแต่ก็ไม่ได้ราบรื่นมากนักนะครับก็มีเงินพอหมุนเวียนพอค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเหลือเก็บเท่าไหร่ความรักก็ยังเป็นช่วงเริ่มต้นนะครับที่ทำความรู้จักกัน ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ท่านอาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะครับใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับแต่ก็ยังสามารถหมุนเงินได้ทันนะครับอาจจะมีเรื่องภาระต่างๆที่เกี่ยวกับการผ่อนสิ่งของบางอย่างนะครับหรือว่าอาจจะมีการติดต่อกู้ยืมเงินนะครับในด้านต่างๆมาใช้จ่ายนะครับ บางท่านนะครับก็จะมีโชคเล็กๆน้อยๆนะครับได้รับของฝากที่ถูกใจนะครับหรืออาจจะมีทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือไม่ให้ลำบากมากนักนะครับในเรื่องของการงานยังต้องอาศัยคนรอบข้างสนับสนุนหรือชี้แนะในเรื่องต่างๆนะครับเรื่องความรักในช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะการแบ่งปันการแชร์เรื่องต่างๆร่วมกันนะครับ ก็คบกันเป็นเพื่อนนะครับในกรณีที่ยังโสดนะครับอาจจะไม่ใช่จังหวะนะครับคงต้องรอไปสักระยะหนึ่งก่อน หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลข2หมายเลข13หมายเลข11และหมายเลข6ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลข2หมายเลข6หมายเลข11และหมายเลข13